วันนี้นะรถบ้านเข้าใหม่นะรถเจ็ดที่นั่ง MITSUBISHI PAJERO SPORT รถปี สองพัน เท่าไหร่ไม่รู้ลืม สองพันสิบสอง รถปี สองพันสิบสอง ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น กว่าบาท ผ่อนแค่หมื่นกว่าบาทให้ดูความสวยความงามนะจ๊ะยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้น รถสีแปลกหูแปลกตาเพราะคันนี้เป็นสีน้ำเงินเออคันนี้เป็นสีน้ำเงินใครชอบสีน้ำเงินคันนี้ได้เลยด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้นะจ๊ะด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้อ่ะเปิดข้างหลังโชว์นิดนึงอาจจะมืดนิดหน่อยคันนี้ไม่ได้ขับออกไปถ่ายข้างนอกเพราะว่าขี้เกียจนะคะเพิ่งเข้ามาอยากโชว์ของนะคะก็จัดเลยจัดเลยนะคะก็พาโชว์เลยนะคะไปเดี๋ยวเปิดตอนที่สองให้ดูว่าคนที่นั่งตอนที่สองนั้นเขามีอะไรให้เล่นบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะรถนะด้านในเป็นสีเบจนะคะเบาะเป็นเบาะหนังมีแอร์ของใครของมันนะคะอยู่ที่ด้านหลังมีไฟมาให้นะจ๊ะเวลาเปิดประตูแล้วเดี๋ยวดูในส่วนของคนขับนะจ๊ะ นี่เปิดโชว์ไปหนึ่ง คันนี้นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลหน้าสีสวย เบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่อง เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่อง เออ นี่ เห็นด้านหน้า ตาไฟเหลืองเดี๋ยวขัดให้เดี๋ยวขัดให้รถเพิ่งเข้าใจเย็นๆยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย นะถ่ายให้เห็นเลยนะจ๊ะ นี่มาดูห้องเครื่องกัน คันนี้นะใครชอบนะจัดได้เลย ห้องเครื่องนะคะก็สภาพตามการใช้งานรถปี สองพันสิบสองอะเนาะ นะก็มีร่องรอยการใช้งานนะจ๊ะแต่ว่าคันหน้าเดิมเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่ ใครสนใจคันนี้ โทรหาเน่ๆได้เลยช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างย้ำอีกทีช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างใครชอบคันนี้และไม่อยากพลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้เนเน่ได้เลยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้เนเน่ได้เลยเพื่อไม่เป็นการพลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆและเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วย คันนี้ย้ำอีกทีราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบสอง นะ มีคันเดียวเข้ามาคันเดียวและน่าจะมีแค่คันนี้คันเดียวจริงๆแหละใครอยากได้นะรีบโทรเข้ามาเนเน่รอรับสายอยู่นะจ๊ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะต้องนึกถึงเนเน่ค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ